สวัสดีตอนเช้าจ้ามาอัปเดตข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดตฝนอัปเดตฟ้ากันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไปเช็คกันเลยสำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งบางพื้นที่และให้ระมัดระวังเรื่องลมกระโชกแรงบางแห่งด้วยเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยเดี๋ยวกี้เช็คเรดาร์ตรวจฝนให้อีกทีนะเมื่อกี้เช็คแล้วยังไม่มีเรดาร์ออกมาค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะเรามาเช็คภาคเหนือกันเลยภาคเหนือวันนี้น่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดนี่ก็ค่อนข้างร้อนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานนะคะหลายๆท่านก็บ่นกันว่าร้อนก็เดี๋ยวฝนตกก็จะดีขึ้นเนาะภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสภาคกลางนี่ก็ใช่ย่อยค่ะ สามสิบแปด ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากที่พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็เน้นช่วงบ่ายช่วงค่ำเหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงล่าสุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ มีจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ วันนี้กี้ดูแอปพลิเคชัน Windy นะ ฝนจะทยอยมาช่วงประมาณบ่ายๆเย็นๆเป็นต้นไปเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมากี้อัปเดตให้ฟังอีกที คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย